สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปกว่า1เดือนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำทางเดินมรณะนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็มี นี่ครับ เนี่ย เขาเรียกว่า อะไร sticky piston แล้วก็ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ใยแมงมุม แล้วก็เรียก ไม่ต้องใช้ redstone ครับ ผมหยิบผิดมา แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือ ลาวาครับ อันนี้ทิ้งไปครับ อย่างแรกเราก็ ต้องขุดหลุม ห่างกัน6บล็อกนะครับ นะครับ ยาวไป6บล็อกครับ ตอนนี้เราจะทำยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมยาวแค่4บล็อกก็พอ กว้าง6แล้วก็ ตรงนี้ 1 2 3นะครับ แล้วก็ขุดลงไปครับ แล้วแต่เราจะ ให้มันลึกแค่ไหนครับ ผมลึกลงไปอีกสัก ขุดไปเลยครับ แล้วแต่เราครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ แล้วก็วางเจ้าอะไร sticky piston นะครับ วางไว้อย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองด้านครับเอา ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ ที่เราเตรียมไว้ครับ วางไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วกดทำวาง นี่ครับ ปั๊บปั๊บ แล้ววางตัวนี้ปึ๊บ วางลาวาไว้ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับดูครับ เดินได้ชิวๆครับ นี่ครับ จริงเลยใช่ไหมนะครับ ก็ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ